เป็นตามเงินแล้วสวนป่าปลูกที่เดียวเก็บกินตลอดชาติเลย
<laughs>
ตายไปแล้วกลับศาสตร์มาเกิดปลูกไว้อยู่ไหนเก็บได้กินอีกซึ่งต่างกับสมัย เฮ็ดไร่เลยมันว่า
ครับ
เฮ็ดไร่มันปลูกแล้วปลูกอีกเฮ็ดไร่ข้าวโพดก็ปลูกแล้วปลูกอีกเฮ็ดไร่อ้อยตัดแล้วก็ปลูกบำรุงอยู่หั่นบำรุงแล้วก็ตัดตัดแล้วก็บำรุงอยู่หั่น
ครับ
เฮ้ยชีวิตก็แย่
อืม
พอมาปลูกป่าแล้วมันก็ง่ายไง
ครับ
ปลูกป่าแล้วก็เก็บกินเก็บใส่
แต่ตอนที่พ่อเริ่มนี่พ่อเริ่มตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พ่อหกสิบสี่อ่ะ ตอนนั้นพ่อเริ่มปีสี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
ก็ตอนสี่สิบ
สี่สิบกว่าปีสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองปี
สี่สิบปี อ๋อ
อืม แต่เริ่มเริ่มปีสี่ศูนย์บ่ได้ปลูกต้นไม้ได้ปลูกผัก
ครับ
ปลูกแนวเจ้าของกินอ่ะ
อืม
เขาถามว่าปลูกแล้วแม่บ้านถามว่าโอ้อันนั้นก็หลายบักพริกก็หลายบักเขือก็หลายบักฮุงก็หลายปลูกแล้วจะไปขายใช้ เขาก็บอกโอ้ยบ่ต้องไปนึกถึงตลาดอื่นหรอกแม่มึงเอาว่างสะพุงพอกับแม่ลูกก็อิ่มพอแล้ว อย่าไปเคือหอดผู้อื่นหรอก
<laughs>
เฮ็ดให้มันอิ่มท้องกับพอแล้ว
ครับ
ปลูกหามน้ำหดผักไปปลูกไปหามน้ำหดผักไป